ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบโทรศัพท์มือถือรุ่น Oppo a83 นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นปี 2018 นะครับ ก็จะมาทดสอบเล่นเกม Free Fire นะครับว่า ในปี 2022 ครับตัวนี้ยังสามารถเล่นเกมไหวหรือเปล่านะครับ สเปคตัวนี้ก็จะเป็น CPU MediaTek Helio P23 นะครับ ความเร็ว 2.5 GHz นะครับแล้วก็ แรมตัวนี้จะเป็นแรม4นะครับแล้วก็ ROM 64 นะครับ ก็ตัว A83 มันจะมีสเปคที่ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบางตัวก็จะเป็นแรม2นะครับ บางตัวก็จะเป็นแรม3นะครับแล้วก็แรม4นะครับ ก็สำหรับ อ้าว ไม่มีใครนะ นี่ได้ ปืนทอมสันนะครับ อันนี้ก็ใช้ดีนะ ก็รุ่นนี้หน้าจอมันค่อนข้างจะสวยเลยนะครับทำให้ภาพที่ออกมาก็ดูสวยเลยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ก็ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นเลยนะครับ ก็สำหรับมือถือตัวนี้ผมก็ซื้อมาในราคา 2,000 บาทเองนะครับ ก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก็น่าจะเป็นมือถือที่ คุ้มที่สุดเท่าที่ผมเคยซื้อมาแล้วนะครับ ราคา 2,000 บาทนะครับ ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อมือถือราคาถูกสักเท่าไหร่นะครับ ก็แต่ตัวนี้ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันคุ้มนะครับมันคุ้ม ก็ 2,000 บาทถ้าเราซื้อรุ่นใหม่นะครับมันก็จะ ส่วนมากจะได้เป็นแรม2แล้วก็รอม16นะครับ ถ้าไปซื้อโทรศัพท์ รุ่นใหม่ๆที่ออกมานะครับใน ปีนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันจะได้สเปคที่เยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไป แถวแถวกลางวงเลยนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใคร นายแน่มาก โอ้โหโอ้โห ติดกระทะ โดนไปดอกเดียวนะครับ โอ้โห ติดกระทะอีกแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมโอ้โหใช้กระทะได้คุ้มมาก โอ้โหอะไรเนี่ยนายเปิดแล้วนายก็หนีเราอ่ะ นายเปิดแล้วนายไม่ยอมปิดนะ เมื่อกี้เขาก็ได้หนีไปแล้วนะครับ <laughs> ท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โห มาเรียบร้อย ใช่คนเมื่อกี้หรือเปล่า คนเมื่อกี้รู้สึก น่าจะใช่เฮ้ยท่านผู้ชม ผม ได้ดากูนอฟ โห โอ้โหมีอาก้าด้วย มีอาก้าด้วยครับ ของค่อนข้างฟูลเลยนะครับจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โห โคตรแรง ดอกละ70อะท่านผู้ชมดากูนอฟ โอ้โห แรงมากท่านผู้ชม ข้างหน้ามีประเด็นครับ อ้าวลั่น ขอเก็บของแป๊บหนึ่ง โอ้โหไม่มีของอะไรให้เก็บเลย มีคนบวกกันอยู่ข้างบนนะครับท่านผู้ชม นี่ไง เรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง เขายิงกับใครเนี่ย นั่นไงเจอละ โอ้โห ช่วงต้นเกมนี่ ปืนนี้ถือว่าค่อนข้างโกงเลยนะครับ ดอกละ70อะยิง3ดอกก็ตายแล้วครับ คือแบบโกงมากอะปืนเนี้ย <laughs> ถ้าได้มาช่วงต้นเกมนะ3ดอกอะครับล่วงเลยฮะ ดากูนอฟนะครับนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว นายจะไปไหนโอ้โห86อะ โอ้โห คนนี้2ดอกเองนะ โอ้โห โอ๊ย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 เจ็บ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  ระยะนี้โถนายจะมา เล่นกับปืนไรเฟิลเหรอ ติดกระทะอีก โดนไหมโดน ล่วงไหมล่วงไหมล่วงแล้ว โอ้ปืนนี้มันดีจริงๆท่านผู้ชม แรงด้วยนะครับแล้วระยะก็ไกลด้วยนะ โอ้โห90กว่าท่านผู้ชม จะไปไหนนายนายจะไปไหนจะรีบไปไหน ดอกละร้อย ดอกละร้อยอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหนี่มัน เป็นปืนที่ OP มากนะครับ ดอกละร้อยอ่ะ <laughs> มีปืนนี้นี่ผมสบายละ จะไปไหนนายลวง เดินเดินอยู่สะดุดกอหญ้าเลยครับ นายจะไปไหน ต้องเข้าไปปิดงานครับจังหวะนี้ เขาน่าจะอยู่ในบ้านนะครับ จังหวะนี้นะ เขาน่าจะอยู่ในบ้านนะครับ หรือว่าจะไปแล้วนะ อ๋อไปแล้วนะครับ นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว ระยะนี้ไม่น่าพลาด ระยะนี้ไม่น่าพลาด นะ เจอแล้วครับท่านผู้ชม ล่วงไหมล่วงไปแล้ว มันก็ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นเลยนะครับ ถือว่า เล่นได้ดีเลยนะครับ และตอนนี้ผมเจอ เรียบร้อย ดูซิมีของ อะไรดีๆหรือเปล่า ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ โดน โอ้โห ติดกระทะครับ ต้องไปปิดงานครับจังหวะนี้ โอ้โหแล้วหายไปไหนแล้วเนี่ย ยิง no scope <laughs> ยิงแบบ no scope ก็คือปืนนี้มันดีจริงๆนะท่านผู้ชม สำหรับรุ่นนี้ เวอร์ชัน Android มันจะเป็นเวอร์ชัน 7.1 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ถ้าใครจะซื้อก็ต้องพิจารณาจุดนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามัน เวอร์ชัน Android มันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ บางแอปมันอาจจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โห ตายเฉย โดนรถชนตายเฉยนะ <laughs> โอเค ก็จบการรีวิวไปเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ